สามวันเกิดคนดวงดีเตรียมรับโชคในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สามวันนี้เนี่ยจะมีโอกาสที่จะมีโชคดีในช่วงเดือนพฤศจิกายนอย่างค่อนข้างชัดเจนนะครับ อยากรู้ใช่ไหมครับว่าเป็นวันเกิดของคุณหรือไม่ ถ้าอยากรู้แล้วครับ ก่อนอื่นนะครับฝากท่านช่วยกดแชร์ ฝากกด subscribe แล้วก็ฝากคอมเมนต์ให้กับkritconfirm เพื่อเป็นกำลังใจตรงนี้kritconfirm จะกราบขอบพระคุณมากนะครับ ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจแล้วท่านจะไม่พลาดทุกคลิปการทำนายดวงชะตาซึ่งอัปเดตทุกวันในทุกประเด็นของทุกศาสตร์วิชารวมไว้ในที่นี้ที่เดียวนะครับ เอาละครับ เราจะมาพูดถึง สาม วันเกิดคนดวงดีที่จะมีโอกาสรับโชคในช่วงวันที่ สิบหก พฤศจิกายน หกห้า นี้นะครับ วันแรกเลยครับ ได้แก่ท่านที่เกิดในวันอังคาร ช่วงนี้นะฮะดาวอังคารโคจรอยู่ในเรือนการเงินของโลก อยู่ในเรือนกดุมภะของลัคนาเกษตรโลก เพราะฉะนั้นครับดาวอังคารนั้นจะไปเกี่ยวพันกับเรื่องการเงินอย่างชัดเจน และยังได้ตำแหน่งราชาโชคด้วยนะครับ ตำแหน่งราชาโชคนั้นเป็นตำแหน่งที่มีโอกาสได้แบบไม่ต้องแข่งขัน มีเกณฑ์จะได้แล้วได้อีกได้ซ้ำได้ซ้อน หรือได้เลขเบิ้ลอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ก็ยังมีตำแหน่งอีกตำแหน่งหนึ่งเรียกว่าตำแหน่งประนั่นหมายความว่าช่วงเดือนนี้คนวันอังคารอาจจะขี้เกียจไม่อยากทำโน่นทำนี่นะครับ เพราะฉะนั้นท่านต้องเลิกความขี้เกียจเดี๋ยวนี้เลยนะครับ ให้คุณมีจิตใจที่ตั้งมั่นทำอะไรเข้มแข็ง อย่ากลัวเหนื่อยอย่าท้อครับ และคุณจะประสบความสำเร็จในทุกสิ่งที่คุณหวังจากดาวอังคารเป็นราชาโชคนั่นเองนะครับ ต่อมาครับคือท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีก็เป็นวันที่มีโอกาสเฮงเพราะพฤหัสบดีเป็นเกษตราธิบดี เพราะฉะนั้นดวงเฮงมากๆทีเดียว ต่อมาฮะคือวันเสาร์ครับต้องบอกว่าดาวเสาร์ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะครับซึ่งเกษตรนั้นหมายถึงขอบเขต หมายถึงที่ของตัวเอง เพราะฉะนั้นโชคลาภนั้นก็อาจจะมาจากเลขที่บ้านหรือเบอร์โทรศัพท์ของตัวคุณเอง อันนี้ชัดเจนมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นครับท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีและวันเสาร์เนี่ยจะมีโชคเรื่องของบ้านที่อยู่ของตัวเอง เบอร์โทรศัพท์ของตัวเอง อายุของตัวเองเนี่ยมีชัดเจนแน่นอนในช่วงเดือนพฤศจิกายน หกห้า นี้นะครับ เพราะฉะนั้นครับสามวันเกิดที่ดวงดีเตรียมรับโชคที่ผมจะคอนเฟิร์มให้ก็คือท่านที่เกิดในวันอังคารพฤหัสบดี และวันเสาร์อันนี้ผมคอนเฟิร์มนะครับแล้วก็ท่านใดนะครับที่อยากจะเสริมความเป็นมหามงคลให้มากขึ้นกว่านี้ ผมแนะนำกำไลkritconfirm ซึ่งต้องบอกว่าภายนอกนั้นจะบรรจุราศีทั้ง สิบสอง ราศีอยู่รอบเลยนะครับและด้านในครับก็จะมีคาถาทั้งหมด สิบเอ็ด บท ซึ่งคาถา สิบเอ็ด บทนี้นะฮะจะมีคาถาหัวใจคาถาเงินล้าน หัวใจธาตุทั้งสี่หัวใจพญานาคคาถาเรียกจิตมนุษย์ผู้หญิงเรียกจิตมนุษย์ผู้ชายคาถาสำเร็จดังประสงค์คาถาสนองกลับรวมถึงคาถาต่างๆรวมทั้งสิ้น สิบเอ็ด บทเป็นกำลังราชาโชคนะครับเพื่อที่จะทำให้ทุกท่านนั้นประสบแต่ความสุขความเจริญ ท่านไหนที่สวมใส่ก็จะมีความเป็นมงคลด้วยนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทต่อหนึ่งวงค่าจะส่งฟรีทั่วประเทศครับสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เก้า เจ็ด สี่ สาม เก้า สี่ ห้า หรือ inbox ในข้อความไปได้เลยนะครับ